สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับอ่ะบรรยากาศ อ่ะตอนสี่โมงเช้านะครับพี่จ่าปทุมราชพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกสองโคมครับเป็นชุดครอบครัวครับพี่น้อง นะครับลูกตัวแม่ทั้งสองโคมนะครับนี่ลูกแดงๆทั้งสองโคม นี่ครับสี่ตัวนี้ ชุดครอบครัวครับสี่โตครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเพศ เพศเมียว่าทั้งสี่โตเลยครับ สี่โตนี่ครับเปิดยกไปเลยพี่น้องเอ้ย เปิดสามหมื่นสองพันครับ สามหมื่นสองพี่น้องส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลครับ เอาเฉลี่ยตกโคมละหมื่นหกผมเฉลี่ยให้แต่ว่าแม่แดงนี่งามเด้อพี่น้อง ต้นก็อ้วน นะครับแต่ว่าแม่แดงนี่บ่ได้อ้วนปานใดแต่ว่าสีได้ความสดได้ครับท้ายสูงร้อยสามสิบหกทั้งสองโคมครับอ่ะเบิ่งรายละเอียดแต่ละโคมกัน อ่ะขายได้ของเลยโคมนี่ครับสูงร้อยสามสิบหกปลบเป็นงอลูกแรกครับ ความสดนี่ต้องบอกให้เพิ่นเลยพี่น้องไอ้นี่ลูกสาวไว้ประมาณห้าเดือน นี่แม่เพิ่น นะครับเจ้าของเก่าบ่มีหญ้าให้กินครับพี่น้องโอ้ย นี่เล็บดีก็เท่าดีครับสีน่ะนะมาโพดแท้สีแดงเข้ม <laughs> นี่ครับจมูกดำบ่ฉีกครับคลิปหูดำครับ หูฟังซ้ายขนาดที่เคยติดแท็กหูนะครับประมาณเส้นสองเส้นห้อยแบกเข้าไป นี่พี่น้องโคมนี่ สูงร้อยสามหกครับ อันนี้คือราคาสี่โตนะพี่น้องเด้อ ผมลองกันครับค่าบริขายผมจังมาแยกอีกทีหนึ่งค่าไปน้ำกันเพราะว่าเป็นง้อคอกเดียวกันมาน้ำกัน เอาเบิ้งโคมนี่นะครับนี่แม่ยังจอยอยู่ เพราะว่าลูกยังกินนมอยู่ นะครับแต่ว่าราคาบ่แพงมันสดลูกก็บ่ขี้ลายนะครับลูกงามเด้อสีแดงเข้ม อันนั้นเป็นลูกของตัวนี้สีออกกาบไรตัวนี้ ตัวนี้สีเนื้อหนังดีกว่าตัวโคมแรกนะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ด ตัวนี้ แต่ว่าลูกนี่น้องลูกสาวเพิ่นไว้เดือนกว่าครับแดงจึงคืงพี่น้องเอ้ย นี่ครับจมูกบ่ฉีกคลิปหูดำไว้หูบ่ฉีกครับสีออกกาบไรสีจำปาใจลูกแดง นะครับ นี่พี่น้องพวกท้อนประกันในทุกโตครับ นี่ต้นเนื้อก็บรุบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สี่ตัวนี่ยกไปเลย นี่ครับ นี่ งวดจับได้ทั้งสองโคมนะครับพี่น้องมาส้นมายัง สามสิบสองครับสี่ตัวนี่ ต่อรองได้ นะครับ ทายในคอกก่อนค่าบริขายผมจะแยกเป็นโคมเอา นะครับอันนี้เนื้อหนังดีลำตัวยาวดีนุ่มสีเต่าครับเอาเล็บกระเทาปกติแล้วเหรอมาโซ่ด้วย มาโซ่ด้วยอย่าเด้อมันเป็นเหรียญกับเอื่อย นี่ลูกไว้เดือนเคือง นะครับที่หูดำเครื่องแดเครื่องดำพ่วงห้างดำครับลูกสาวเพิ่น นี่ครับ นั่นอันนั้นคือโคมหนึ่ง เป็นง้อลูกสองตัวนี้ เป็นง้อลูกสองอันสีแดงง้อลูกแรก นะครับประกันตำนี้ให้ครับทุกท้อนประกันให้ทุกโตเด้อพี่น้องเด้อ ทายในขอกก็เห็นเพิ่น เขาคนดีค่าได้ไปน้ำกันนะครับนี่ ลูกโอ้ยมาโผล่ให้ลูกสาวเพิ่น นี่แม่เพิ่น ตัวนี้ลำโตยาวดีกับเนื้อหนังดี นะครับตัวนั้นสีได้แต่ตั้งจอยอยู่แต่ว่า มันสดบอกให้เลยว่าสดลูกมันงามลูกสาว ลูกเพศเมีย นี่ครับ นี่ความสดต้องยกให้เพิ่นเลยคมนี่ นะครับ บ้านผู้ใดมีหยาหลายๆพี่เลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ยจมูกบ่ฉีกครับผมคลิปหูดำสีนะมาโพด ลูกสาวมันถอยไปแล้วเออเบิ่งแม่เพิ่น โอ้ยเอานะครับสี่ตัวนี้ครับสามสิบสองครับ เฉลี่ยตัวเฉลี่ยโคมละหมื่นหก ราคากันยังคุยกันได้นะครับต่อไปเขาไปลุยข้างใน นี่ครับพี่น้องนี่ งัวบ่ส้นบ่ยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับงัวบ่ส้นบ่ยัง หูบ่ทั้งสองโคมนะครับหูบ่ทั้งสองโคมมันถูกไหม จับให้เบิ้งนะครับอึ๊บ ประหยัดเขาจับทางผีก่อนจับเข้ากันเออนี่ครับ อ่า ไอ้อ่าที่ทำงานลูก นะครับบ่ส้นบ่ยัง จับไปทั้งสองโคมนะครับนี่แม่เพิ่น อันนั้นลูกเพิ่นพุ่นอยู่พุ่นนี่แม่เพิ่น นะครับเขาไปในขอกรถย่างในปกติดีนะครับอ่าโคมนี่ผ่านไป ไปย่างไปลูกบัดเนี่ย นะครับนุ่มกะซีเต้าวะอ่ะซีเต้าครับอ่ะต่อไป โคมที่สองครับอ่านี่ครับโคมสองกระจับได้คือกัน นี่ครับเห็นวะนิ่งเก็บ ตัวนี้เนื้อหนังดีแห้ง โครงสร้างได้พร้อมหัวลูกสองครับตัวนี้ ตีออกจำปาแต่ว่าลูกออกแดง ลูกสาวมันจะพูด <laughs> คนเขามาปลุกได้ของเอา มาถึงใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้องพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ